สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรับโชคกับตะวันทางตักศิลา Channel ของเรานะครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ 20 สิงหา 2563 ครับพบกับผมอาจารย์ตะวันก็ยังมีแนวทางดาวดีดาวเด่นประจำวันนะครับให้กับสมาชิก เอาไปพิจารณาเช่นเคยนะครับผมก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับยันหัวค่ำเลยทีเดียวนะครับเรามาดูดาวดวงแรกกันเลยดีกว่านะครับเริ่มแต่ดาวมฤตยูศูนย์ครับอยู่ในราศีเมษนะครับผม เป็นมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับเกาะอยู่ในลูกที่7มีดาวศุกร์6เป็นเจ้านวางอยู่นะครับต่อไปดาวพุธ4นะครับผมอยู่ในราศีสิงห์ เป็นมหัทโนแห่งฤกษ์นะครับและเป็นอุจจาวิราชนะครับมหาจักรด้วย เกาะอยู่ในลูกที่5นะครับมีดาว1แล้วยังเป็นวรโคตนวางด้วยนะครับต่อไป ดาว1นะครับอยู่ในราศีสิงห์ครับ เป็นทริโทแห่งฤกษ์มาตรฐานเกษตรนะครับเกาะอยู่ในลูกที่1มีดาวอังคาร3เป็นเจ้านวางนะครับต่อไปดาวอังคาร3นะครับผมอยู่ในราศีเมษเหมือนกันเป็นทริโทแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานเกษตรนะครับเกาะอยู่ในลูกที่1มีดาวอังคาร3เป็นเจ้านวางด้วยนะครับต่อไปดาวพฤหัส5นะครับ อยู่ในราศีธนูนะครับเป็นมหาธนูแห่งฤกษ์ และเป็นมาตรฐานเกษตรครับเกาะอยู่ในลูกที่8มีดาวอังคาร3และเป็นนวางปลูกเอกด้วยนะครับ ต่อไปดาว ศุกร์6นะครับอยู่ในราศีเมถุนนะครับ เป็นเทวีฤกษ์นะครับ เป็นมาตรฐานจุลจักรครับผมเกาะอยู่ในลูกที่6มีดาวพฤหัส5เป็นเจ้านวางแล้วยังเป็น นวางปลูกเอกอีกด้วยครับผม ผมก็ได้จับ ตัวเลขนะครับ โดยสังเกตนะครับผมอันนั้นคือ6 4นะครับ4 5 3ตัว ได้แก่5 4 6แล้ว1 5 3ครับสมาชิกทุกท่านนะครับสามารถจับเองได้นะครับอาจจะจับ3ตัวอาจจะเป็น04 01ที่ชอบนะครับ03 06หรืออาจจะจับ3ตัว3ตัวเองก็ได้นะครับในนี้นะครับ นอกจากในนี้นะครับสมาชิกสามารถ จับเองได้นะครับผม ครับผม ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับสมาชิกที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับกับ รับโชคกับตะวันนะครับ ก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถเลื่อนแล้วกดเข้าไปกลุ่มแล้วก็บอกว่า มาจากรายการรับโชคกับตะวันนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยประสานงานนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือเบอร์โทรศัพท์ ID Line ผมเอง 0656569865 ครับผมก็เข้ามาแล้วย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วเข้ามาเสร็จปุ๊บ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ ช่วยบอกเขียนสักนิดนึงว่า ต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะครับพอดีผมอาจจะไม่ทราบนะครับพอดีเพิ่มเพื่อนมา ผมก็ต้องตอบกลับว่า <laughs> ต้องการเข้าร่วมกลุ่มหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับก็ช่วยพิมพ์มานิดนึงครับว่า ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม กับรับโชคกับตะวันนะครับ ครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับดาวเด่นชุดนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับใช้ได้ทั้งวันนะสามารถจับเองได้นะครับ ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่วันจันทร์และวันพฤหัสซึ่งผมก็ จะอัดคลิปอยู่2วันนอกนั้นก็ยังมีของอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ที่อ่านรายการทุกวันนะครับอาจจะเป็นฮานาพารวยของอาจารย์แอ้นะครับแล้วก็ของอาจารย์ออสก็มีนะครับของอาจารย์ราหูศาสตร์ราหูพารวยนะครับแล้วก็ของอาจารย์แป๊ะท่านสามารถเปิดดูคลิปได้นะครับก็มีหลายท่านอาจารย์นะครับ ที่วางตัวเลขให้เพื่อเป็นแนวทางในการ เอาไปใช้กันนะครับของวันนั้นๆนะครับสวัสดีผมต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม